สามสี่พัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กามาพบมาพ้อกันกับทางช่องรัตมณี
เป็นเงินจำนวนสามพันบาทนะครับ
channel นะคะ
ถวาย
ค่ะมื้อนี้กาพ้อกันตอนเย็นๆนะคะของวันที่
ดอนปูตานะครับดอนปูตานะครับ แล้วก็
สองนะคะท่านผู้ชมวันที่สองแล้ว
คุณ
อ่าหลังหวยออกนะคะ บรรยากาศเป็นจังไดแอดกามาเก็บไปฝากพี่ฝากน้องนะคะ
คุณนะ คุณน้าสวงอาญาเมืองบ่อน
แต่ว่ากา
สองร้อยบาทคุณอุไรวัน
เลขปู งวดนี้
พรมอุบล
กาบอถือกบอเข่าเนาะค่ะ
คุณอุไรวันพรมอุบลหนึ่งพันบาท
ก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อพี่น้องเด้อแอดก็หามาเพื่อเป็นแนวทางก็อยากให้พี่ให้น้อง
คุณชูใจ นาตาสองร้อยบาท ร่วมเป็นเงินนะครับปัจจัยที่นำถวายดอนปูตา
ได้รับโชคลาภกันสุผู้สุคนในเมื่อมามันบ่
เป็นเงินจำนวนสี่พันสี่ร้อยบาท
ถูกบ่เข้ากะ อย่าว่าให้ แอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ในส่วน
แอดก็อยากให้พี่ให้น้องถือคือกันแอดก็เจ็บคือกันล่ะค่ะ
ผูกแขนพ่อจ้ำผูกแขนพ่อล้อมนะครับ
ค่ะเมื่อนี้ก็ได้นำ
ผูกแขนพ่อจ้ำผูกแขนพ่อล้อม
นะคะ เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ฝากมาทำบุญกับดอนปู่ตา เพิ่นก็มี
ผูกแขนพ่อจ้ำนะครับ
ศรัทธานะคะให้ซื้อน้ำดื่มนะคะน้ำดื่มแล้วก็
ผูกแขนพ่อจ้ำ คุณจิตติ
ไม้กวาด
คำรังสี
น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานค่ะท่านผู้ชม
คุณภัทรวดียุคนมา คุณวัชรพลจอมทะลัก
มา
คุณสวนีจอมทะลัก
ดอนปู่ตาค่ะ
ที่ท่านให้ร่วมผูกแขนพ่อจ้ำหนึ่งพันบาท แล้วก็
แล้วก็ จตุปัจจัยฝากมารวมทำบุญ
คุณพันนีโมริกวะนะครับหนึ่งพันบาท
สร้างศาลานะคะ
ผูกแขนพ่อจ้ำนะครับคุณพันนีก็จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ดอนปู่ตานำ ค่ะ
สำหรับคุณ
คนค่ะ
ที่ท่านนี่ก็คงจะเป็น อยู่ประเทศไทยเขาเนี่ยเนาะครับเนาะที่เป็น
อืม
เพิ่นได้เลขมาแต่ไสจ้ะ
ก็เลขอยู่
ทำรังสีนะครับ
ปากคำมันเด้ปากสร้างเด้ผู้ให้อยู่หั่น
เออ
กับ
โอ้
ให้หน้าป้าด้วย
เพิ่นให้อยู่หั่นนะ
อ๋อประมาณแล้วสิไปสร้างอยู่หั่นเนาะ
ค่าน้ำมันน้ำมันนะครับขอบคุณหลายๆในโจก
อืม
มันคือบ่บอกไทเฮาแล้วแน่ล่ะฮะ
บอกอยู่เด้บอกบอกตาอดุลนี่ร้านร้านมันว่าบอกว่าสี่ศูนย์นะพ่อใหญ่
ขณะนี้กำลังรอพอจำอยู่ครับ แอดมาคำคำนะครับซึ่งซึ่งมื้อนี้เกี่ยว
อืม
เจ้าของผัดบ่ซื้อ
เขานะครับ แอดเลยมาย่ำ
โอ
ลืมมาตัวบาดนี่บอก
้ยคือบ่บอกพี่บอก
บ่หลายปานใด
ลืมบอกพี่บอกน้องเนาะได้เราลงมา
น้องแน่ล่ะอีพ่อ อืม
ดูเฮาคือเก่าครับ
แล้ว
เข้ากับคงจะไปเข้านะครับครับช่วง
ค่ะอยู่
เสียอดุลเดชจิตแจ่มจิตแจ่มใสเพิ่นก็โชคดีคือเก่าเนาะพอเนาะ ดวงดี
เพิ่นโชคดี
โชคหมานคือเก่าว่าสั่นเพิ่นเห็น สี่ศูนย์อยู่ ปากสั่งติ
แม่น
เอาอีพอเฮากำลังมานะคะ
สร้างเขาบอกมาเบิ่งแล้ว
โอ้
สร้างมาจากราชภัฏ เฮ็ดตามแบบนี่ล่ะ
ครับตามแบบที่
อ๋อจะลื้อสร้าง
ตามแบบโปสเตอร์แบบที่
อืม
เมื่อใดล่ะพ่อ
มื้อวันพุธ คือบวงบวงสรวงอยู่พุ่นแล้วก็อยู่นี่ก็สิมีหมอลำ
เมื่อวัน อื ม
มีหมอลำหนุ่มต้องใส่กับหมอลำ เลยก็เลยบอกแกหาเอาทุกมวลมวลมาพร้อมเด้อหมอลำก่อน
ครับ
จ้ะ
อ่าแต่ว่าเป็นวงของหนุ่มต้องใส่แต่ว่าหาหมอลำทุกมวลมวลมานำ
อืม
บอกเขาแล้ว ตกลงกันแล้ว
หมอลำหนุ่มทงไส้
หมอลำนี่มัน
เออหนุ่มต้องใส่คือเสียดุลนี่เป็นพวกมั่งสินะ
ติ โอ้หนุ่มทง จ้าจ้า
โอ้เสียดุลเพิ่นถือหลายบ่พ่อ
ก็สิถือกหลายอยู่นี่จังไรก็บ่ก็บ่
เพิ่นโชคมันหลายบ่
เราเป็นเจ้าภาพหมอลำบ่จ้า
สอนเรา เป็นเจ้าภาพหมอลำ
อืม
มื้อนี้ก็เฮ็ดสัญญากันแล้ว
บวงสรวงพร้อมบ่วันพุธ
เออบวงสรวงอยู่พุ่นแต่ว่าหมอลำให้หมอลำบ้านปู
อ๋อ
หมอลำบ้านปู
บวงสรวงอยู่ในวัด
เออ
บวงสรวงแต่ว่าหมอลำให้อยู่นี่
อืม หมอลำอยู่แต่ว่าบวงสรวงแล้วก็สิลงมาฟังลำมื้อเก่าสินะ
อยู่ดอนปูตา
จ้า
ฟังลำเออเออ
เสร็จพิธีทางนั้นหยุดเสร็จพิธีทางวัดแล้วก็มา
เออ เออ
หมอลำกับสิมาลำอยู่ดอนปูตานี่เนาะตา
อืมอืม
วันพุธที่จะฮอดนี่เห็นบ่ตา
มันพุทธิยฮอด
วันพุธที่จะถึงนี้
อ่ามื้ออื่นเขาก็สิมาเริ่มตีแบบตีหยังแล้ว
นะคะ
จ้า
พวกสร้าง ห้าแสน ห้าหมื่นพวกสร้างเขาเอา
ห้าแสน
เสร็จ
เออ
ห้าหมื่น
นี่คือเสร็จหมดทุกอย่างบ่ตา
ห้าแสนห้าหมื่น ก็เสร็จเบิดเลย
จ้า เหมาห้าแสนห้าหมื่น
เพราะว่าเขาก็สิเฮ็ดแบบ อยู่ในตามรูปตามเปลี่ยนนี่ล่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่เราก็ว่าเฮ็ดให้เรานี่นะก็เลย เฮ็ดให้เราให้มันเห็นแล้วซะ
อ๋อคือ
ครับเมื่อนี้ก็มีผู้โชคดีก็
อืม
โชคดีอยู่หมู่บ้านนี่เขาเจ้าก็
มีผู้
โชคดีถือรางวัลที่สี่นะครับแล้วก็
อืม
มีอยู่หลายคนหลายท่าน
เออ
หนึ่งสองสามสี่
ทุกคนก็ทุกคนก็เจ้าก็โทรมาอยู่นี่
ห้า หกเจ็ด
อ่าเพิ่นก็สิ
นะครับ
ส่งเงินมาบ่ได้ นั่นมาเพิ่นส่งของบัญชีประจำ
ครับ
ให้เอามา
อืม
นั่นเด้อว่าซั่นเอามาค่าน้ำเพิ่น สองพัน เนาะบอกบ่ได้ไปกดอยู่ ผู้ไปบอกอยู่บ้านเราเราว่าเขาความฝัน
อืม ค่ะ
บอกมันนี่ออกตัวใดเลย เรียกออกตัวใด
สี่ศูนย์กับ
สี่ศูนย์สี่
เออ
สี่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่บ่
ล่างสี่ ล่างสี่ศูนย์บนสี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่อีกบนน่ะ
เออ
บนศูนย์สี่ล่างสี่ศูนย์
<laughs>
นี่เราอันผู้ไปบอกตัวนี้ละ
เออ จ้า
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ยังนี่ละ
จ้า
เราก็ถืออยู่
ผู้หนึ่งก็
ทั่วมา แต่ปลากินปลากินบุรีนั่นบ่ครับปลากินบุรีนี่เนาะ เราว่าเราบ่ได้ขึ้นมาเรา ส่งเงินมา ท่านนำมากัน เอาไว้เราตวนศาสตร์คนบนโลกเนาะ
ครับ ครับ
เราตวนกันดิ
ความหวังเนาะบ่เป็นหยังดอกพ่อ
อืม เพราะว่ามัน
ก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่
เอาไหม
อืมอืม
รู้จักว่ามันสิออกตัวใดตัวเลขก็ได้
อืม จังสิมันเขาล็อกเหล็กไม่ใช่โมอย่างเนาะไป
แต่ แต่ผู้โชค
ครับ
แล้วแต่
ดีเพิ่นก็โชคดีคือเก่า
ผู้โชคดีก็
อืมผู้โชคดี
เพราะ
โชคดีอยู่
โชค
มันซื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่วันที่
นะครับ
อืม
ยี่สิบเอ็ดเพิ่นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไทยสองหนึ่งยี่สิบเอ็ดมันมาจ้ะเพิ่นไปไปถือรางวัลที่สี่สองใบ
อืม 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 อื
<laughs>
ม
นี่ล่ะที่เพิ่นได้เอาเงินมาทำบุญ
นี่ล่ะผู้เพิ่นถูกรางวัลที่ดี
ดวงจ้า
ก็บอกอยู่เดียวเนาะอัน
โอ้ที่สี่
วันที่ยี่สิบเอ็ดเสาร์ยี่สิบเอ็ดต้นเพิ่นก็เลยเลยไปจับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ เสาร์ยี่สิบเอ็ดต้น อืม
ลอตเตอรี่
อ่าถือลอตเตอรี่สองใบแล้วก็
อืม
ในส่วน สองตัวนั้นอีก กระสันเพิ่นก็เลย
บ้านนี้
โอนเงินมาให้
มื้อนี้พากันเฮ็ดสัญญาอดุลเดียดเราก็สิมีความเกี่ยวพันกับพญานาคล่ะ
ทำบุญ
ค่ะ
แต่เราว่า เรียกสิออกอยู่ในเรียกพญานาคคืออยู่ในวัดนี่ล่ะ
จ้า
จ้า
เรามีเรียกของเราอยู่
ค่ะ
เรียกสิออกนี่ ถึงบ้านน้ำศักดิ์สิทธิ์จังซี่ล่ะ
ครับ
งวดต่อไปนี่บ่จ้ะ
แต่ว่าถ้า เอองวดสิมางวดต่อไปแล้วล่ะ
อ๋องวดสิมานี่
งวดสิมานี่ละงวดวันที่สิบหกนี่ละ
อืม
จังค่อยเอาไม้พี่น้อง
อืมก็เอาไหม
อืม
ค่ะ เอางวดนี้มันกับว่าท่านแมนที่ของเฮา
เอา จานมา
คือว่าเราก็เกี่ยวมาล่ำมาวันพุธนี่ล่ะ
ครับ
บวงสรวงทั้งพุธแล้วก็สิลงมาที่
เอาวันพุธที่จะถึงนี่เด้อพี่น้องเอ้ยมาฟังล่ำมาทำมารวมพิธีบวงสรวง
อืม ฟังล่ำ หมอลำหนุ่มธงชัยกับอันก็สิมีหมอลำก่อนลำแค้นพร้อมจังซี่ล่ะ
เอามาเบิ่งดู เท่าใด
จ้า
ครับ
เราสิจัดมาให้ปูฟังม่วนๆว่าซั่น
อันนี้ให้ปูเนาะอันนี้ปู
สี่พันสี่ร้อย
สี่พันสี่ร้อยหนึ่งสองสามสี่ คุณวัชรพลจอมทรักคุณเสาวินีจอมทรักนะคะ แล้วก็ ไล่ซื้ออีก ก็ คุณณสวงอาญาเมืองนะคะ คุณอุไรวันพรหมอุบล อ๋อขอโทษได้ลืมอ่าน อายอดเงินเนาะ
อืม
คุณภัทรวดียุบลมาศคุณวัชรพลจอมทรักคุณเสาวินีจอมทรักนะคะสามพันบาทค่ะ
ร่วมกันมาเนาะ
ค่ะร่วมกันมาสามพันบาทคุณณสวงอาญาเมืองสองร้อยบาท คุณอุไรวันพรหมอุบลหนึ่งพันบาท นะคะ อ่าคุณชูใจเนี่ยอ่านตั้งแต่ คุณชูใจหน้าตาน่ะอ่านตั้งแต่เมื่อมาแต่เมื่อ
อืมแล้วมาอ่านซ้ำอีก
อ่าบ้านเมื่อก่อนเมื่อนี้มาอ่านซ้ำอีกคือเก่าเพราะว่า เมื่อนั้นอ่านซื้อ
ก็บ่ได้นำเงินมา
แต่ว่าบ่ได้นำเงินมา
ก็เลย
ก็เลยนำมาในมือนี้นะคะ
อ่านซ้ำอีก
ค่ะเลยอ่านซ้ำให้อีกอันนี้ รวมเป็นเงินสี่พันสี่ร้อย ตรงนี้
อืม
อันนี้นี่ ผูกแขนพ่อตา
เอา
คุณกิติ คุณกิติคำรังสี คุณภัทรวดียุบลมาศคุณวัชรพลจอมทรักคุณเสาวินีจอมทรักนะคะ หนึ่งพันบาท สามสี่ท่านสี่คนเนาะหนึ่งพันบาทผูกแขนให้พ่อจำคุณพันนี โมริกาวะ หนึ่งพันบาทค่ะ ร่วมเป็นเงิน สองพันค่ะผูกแขนให้พ่อตาจำ อันนี้เพิ่นฝากให้ ตาล้อมนะคะมีน้ำใจ ค่ะ
ผู้ดูแลอยู่นี่ละ
ผู้ดูแลอยู่นี้ฝากให้ตาล้อมนะคะ
ผู้เราเบิ่งรักษาอยู่นี่
อืม
คุณกิติ คำรังสีคุณภัทรวดีอุบลยุบลมาศ คุณวัชรพลจอมทรักคุณเสาวินีจอมทรัก คุณพันนี โมริกาวะห้าร้อยบาท นั่นลืมอ่านตัวยอดเงินอีกแล้วเด้อ <laughs> คุณกิตติคำรังสีคุณพัทรวดียุวนมาศคุณวัชรพลจอมทรักคุณเสาวินีจอมทรักนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท
รวมเป็นเงิน
และคุณพันนีโมริกาวะห้าร้อยบาทนะคะรวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ เอา นี่ละไล่ซื้อ
นี่ ปู่พญานาคไปหา
หนึ่งสองสาม
เสียดุลบุญล่ะ
สี่ห้า
บ่
ไปหาเสียดุล ว่าจะขึ้นมาหลายว่าซั่น
อืม
ขึ้นมาบ่ได้
หาผูกแขนพ่อจ้ำก็พ่อล้อมมาแน่บัดนี้
เอาเจ้าบ่ผูกวะมาผูกกันเพื่อกล้อง
มีตายเอา
บ่ขอไทยให้ของเจ้าผู้ผูกขอเป็นผู้เว้า
ให้
ที่จะว่ามันนั่งอยู่แล้ว
เจ้าของผูกเอาแต่เจ้าว่า
เพิ่นผูกให้เราเพิ่นสิให้พรเพิ่นทีหลังเพิ่นผูกให้เฮาก่อน
อ๋อค่ะค่ะ
อืม ตายแล้วนี่นะ
ค่ะเพราะว่า
อืม ไปให้ห้าเจ้า
ค่ะค่ะสองร้อยใช่ไหม
ตายอยู่บ่
ใช่
คะ ค่ะตอนนี้กำลังหยุดกำลังจะทำพิธีมอบที่ดอนปู่ตาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำมอบตอนนี้เลย ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้สองพันบาทนะครับนี่ผูกแขนให้พ่อจำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
คุณ
เอาให้เป็นลมโพลมไส้ของลูกของเต้าเด้อของลูกของหลานเด้อของ คุณพระคุณเจ้าคุณปกปักรักษา
จะร่วมเพิ่นก็สิให้พรเพิ่น จะร่วมนี่
เดี๋ยวอันนี้เพิ่น โทรมา ฝากทำบุญน้ำปูค่ะเอาใส่
อืม
ว่า
จานนั้นรถ
อ๋อ
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่อยากออกน้ำมาค่ะ
ไม่อยากออกน้ำบ่
อ่ะ
เด้อพี่น้องให้พ่อล้อมแล้วบ้านนี้ คุณพันนีโมริกาวะแล้วก็คุณทีมงานของคุณ กิตตินะครับคำรังสีทั้งสี่ท่านนะครับเด้อนี่ตาม ตามที่ได้เป็นรายการมาให้นะครับนี่ ให้พ่อล้อมน้ำแน่ว่าสั่น
สาธุเจริญรุ่งเรืองเด้
เป็นผู้ดูแลอยู่นี่เนาะ
อ เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมทรัพย์สมบัติหลายๆ
คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาเด้อพ่อล้อมก็ได้ผู้ดูแลอย่างนี้เป็นมันเล่าดี
สุขภาพแข็งแรง
อยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพลมไส้ของลูกของเต่าของลูกของหลานเด้อ
สาธุเจริญรุ่งเรือง
สาธุ
บัดนี้สิให้พรนี่เนาะ
ครับ
เออพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยคือมื้อนี้อ่ามีห้าผ้ารวย อ่ามนทการหรือว่ารัตมณี channel อ่าเป็นผู้อ่านำสายบุญมา คือว่ามาสร้างบุญหรือว่ามาสร้างศาลาแล้วก็จะมาเฮ็ด เปิดบ่อพญานาคคือวันพุธ ที่จะถึงนี้ก็จะมีเปิดท่อท่อเปิดพญานาคขึ้นมาจากในวัดคือเป็นบ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เตชาติก่อน มื้อวันพุธก็จะได้เลี้ยงบวงสรวงเพิ่นเฮ็ดทำพิธี มื้อวันพุธหลังจากทำพิธีทั้งคุณแล้วบวงสรวงแล้วก็คือจะมี หมอลำหมอลำอยู่บ้านปูตาของเฮา คือหมอลำหนุ่มธงชัยกับหมอลำที่ มีชื่อเสียงอยู่ผลละเพิ่นสิหามาหมอลำแค้นมาวงเดียวกัน มื้อนี้ก็พ่อจ้ำก็บ่มีหยังหลายก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้นำสายบุญดึงมาก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างบ้านต่างเมือง ก็ขออำนวยพรโอ้ยเลขก็บ่ถือละตุนศาสตร์คนเบิดประเทศเราที่ถึงจังใดเลขบ่เข้ามันก็จำเป็นเนาะ
ครับ
โอกาสต่อไปปู่เราก็ว่าสิให้คือเก่าเปิดทรัพย์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคอยู่ในวัดเรา อดุลเดชเสียดุลเราก็ว่าจะมีโชคอยู่เพราะว่าปู่ไปหาเรา ไปนั่งกินข้าวอยู่นำกันเพิ่นเราว่าเนรมิตให้เราเห็นเพราะว่าเพิ่นจะขึ้นมาหลายบริวารพญานาคอยู่หั่น สิมาให้โชคให้ลาภ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดสัญญากับเพิ่นแล้วทำ ต่างๆว่าสิเฮ็ดให้ให้เรียบร้อยเพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮ็ดบ่ให้เกินหกสิบมื้อปู่ละว่า ปู่พญานาคน่ะละว่าให้เฮ็ดหกสิบมื้อบ่ให้เกินนั่นว่าซั่นว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นความคิดไว้เนาะ เพราะว่าเลขเลขปู่พญานาคนั่นเพิ่นก็มีของเพิ่นต่างหาก ก็ยังบ่ทันได้เว้าฮอดมื้อนั้นเพิ่นฮอดอีทำพิธีซะกันเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ขออำนวยให้พรให้พี่น้องทั้งหลายที่ได้นำเงินมาผูกคอต่อแขนให้พ่อจ้ำหรือว่าตาล้อมผู้รักสมรักษาอยู่นี่ก็ให้มีความสุขความเจริญทั้งสองกรรมสองฝ่าย รับพรเนื้อบันเด้อยะถาวลีวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะมีวะอิโตตินังเปตนังปะกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังกิปปะเมวะสมินจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาธนาสีลิสินิจังวุฒาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังอันนี้มันเป็นภาษาบาลีเนาะภาษาบ้านเฮาก็ว่าให้มีความสุขความเจริญให้มีพวกกระซับมากล้นหรือว่าเงินเต็มบ้านเต็มเฮือนบุญเด้อกับภาษาบ้านเฮาสาธุ
สาธุ
สาธุ
พลังเอาเลยเนี่ยมือ
สาธุ
หลายคนอยู่มันก็นับถือเก่า
เออเพิ่นก็วางซั่น มันบนบัติถือไปเรียกเนาะ
แม่น
มันคนเพิ่นก็มาด้วยความ
ผู้
อ่าเมตตา
เอาแนว
ใจ
ศรัทธามาโดยความศรัทธามาโดยใจเนาะพ่อเนาะ
อื่นที่เพิ่นเว้าเพิ่นสำเร็จ ก็มี
อืม
มันหลายอย่าง
เพิ่นก็ลังคนเพิ่นก็บ่ถือเลขก็บ่ได้ว่าหยัง
อืม มันแต่มันมาบอก
เพราะว่าเพิ่นศรัทธา
ก็สิบ่ถือเรียกก็บ่มามันก็บ่แม่นบ่
กับปู ค่ะ
จ้า มันมีแนวอื่นอยู่หลายก็เลขอยู่ที่หมู่เพิ่นน่ะหน้าที่การงานเฮานี่แฮ่งสำคัญ
อืมอืม อืมแม่นอยู่ ที่เพิ่น อืม ที่เพิ่นมาบาเพิ่นก็หลายคนอยู่ผ่าน
จ้า
จ้า
จุดประสงค์หลายคนอยู่ตามเพิ่นโทรมา
จ้ามันก็บ่แม่นแต่ว่าหลังสิเลข
จังพูนแล้วมาอันแก้เมื่อวานมาแก้บน สู่ความคดีความกันมาหลายที่พอค่าบาปนี่ก็คือพันสินะ
ค่ะ
จ้า
อ๋อ
สู่ความ เลยสี่หามือพันนี่สิสู่ความ
โอ้
จ้า
มาหลายเดือนแล้ว
อืม
จากที่สู่มาก
บ่ยอมความกันอืม
บ่มีวีแววเนาะ
อืมอืม
โอ้ปูซอยปู
บ่ได้มาเว้าปูปู
บาดนี้ปู่ก็เลยซอย
จ้า
จ้า
ก็เลยผ่านแล้วว่า
ค่ะ
แล้วก็มากล่าวมาบอกปู่ มันว่าติดถูกเลขอย่างเดียว
จ้า มื้อนี้ได้มาคำเกี่ยวเข่าไหมพ่อมื้อเช้า
ถามหาอยู่